ค่ะสวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดบริษัทแล้วก็เอาเงินส่วนตัวไปหมุนในบัญชีธนาคารนะคะว่าจะแก้ไขยังไงแล้วก็สามารถที่จะทำงบการเงินได้หรือเปล่านะคะ ค่ะเคสนี้ค่ะเป็นลูกค้าของพี่เก่งนะคะที่ติดต่อเข้ามาเพื่อจะให้พี่เก่งปิดงบบัญชีรอบปี63นะคะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของการปิดงบรอบปี63อยู่นะคะเนื่องจากว่าทางกระทรวงพาณิชย์และสรรพากรขยายเวลาให้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะค่ะก็จะมีลูกค้าบางคนนะคะที่ยังติดต่อเข้ามาเพื่อจะปิดงบรอบปี63อยู่นะคะพี่เก่งก็ยังรับงานอยู่ในช่วงนี้นะคะเนื่องจากลูกค้ารายนี้ค่ะพี่เก่งก็ถามข้อมูลต่างๆนะคะว่าธุรกิจทำอะไรบ้างแล้วก็มีเอกสารอะไรบ้างนะคะลูกค้าท่านนี้ค่ะได้เปิดบริษัทเมื่อตอนต้นปี63นะคะเพื่อจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขายเครื่องสำอางปรากฏว่าพอเจอเรื่องของโควิดก็เลยไม่ได้ทำธุรกิจนะคะก็ธุรกิจตัวนี้ค่ะลูกค้าที่มีการจดเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ยื่นภพ30ตั้งแต่เข้าแวตเลยนะคะเนื่องจากไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างในกรณีที่เราเข้าแวตแล้วนะคะทีนี้ลูกค้าท่านนี้ค่ะพี่เก่งสอบถามไปว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่ตั้งแต่เปิดบริษัทมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะลูกค้าก็บอกไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็คือจดบริษัทเสร็จแล้วจดแวตแล้วก็ปล่อยไว้เลยนะคะปรากฏว่าค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไม่มีแค่ค่าใช้จ่ายในการจดจัดตั้งบริษัทนะคะแล้วก็จะมีพวกค่าน้ำมันรถนิดหน่อยลูกค้าก็ส่งเอกสารมาให้พี่เก่งเพื่อจะปิดงบการเงินนะคะเก่งก็ได้ถามคำถามเพิ่มอีกนิดนึงค่ะว่าได้มีการเปิดบัญชีธนาคารในนามของบริษัทหรือเปล่านะคะลูกค้าก็บอกโอเคได้มีการเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็มีรายการเดินบัญชีนิดหน่อยเก่งก็เข้าใจว่านิดหน่อยจริงๆนะคะพี่เก่งก็เลยให้ลูกค้าอะไรเนี่ยค่ะเรียก statement นะคะคัดเอกสารของ statement ของแบงค์นะคะตั้งแต่วันที่เปิดจัดตั้งบริษัทนะคะจนถึงณปัจจุบันให้พี่เก่งดูด้วยนะคะเพื่อจะเอามาเป็นเอกสารในการประกอบการปิดงบรอบปี63ลูกค้าเคสนี้ก็ได้มีการไปคัด statement มานะคะแล้วก็ส่งเอกสารมาให้พี่เก่งที่ออฟฟิศนะคะพอพี่เก่งเห็น statement พี่เก่งก็ตกใจเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกที่คุยกันเนี่ยบอกว่าไม่มีรายการเดินบัญชีนะคะพอเห็นเอกสาร statement ตัวจริงมานะคะมีรายการเข้าออกนะคะขาฝั่งเข้าแบงก์ก็เกือบ100รายการนะคะขาฝั่งออกแบงก์ก็เกือบ100รายการปี63 64นะคะก็ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะ63รวมกันทั้งรับทั้งจ่ายก็100กว่า transaction นะคะพอ64ก็ตั้งแต่ต้นปีมกราคมจนถึงพฤษภาคมนะคะก็ transaction ก็เป็น100เหมือนกันของปี63เนี่ยค่ะยอดตัวเงินที่เข้าก็ประมาณทั้ง 600,000 บาทนะคะยอดเงินออกก็ประมาณสัก 400,000 บาทเหลือเงินในบัญชีนะวันสิ้นปีนะคะประมาณสัก 200,000 กว่าบาทพี่เก่งพอเห็นข้อมูลลูกค้าก็โทรกลับไปหาลูกค้านะคะว่าทำไมมีรายการเดินเข้าบัญชีเข้าออกเยอะขนาดนี้นะคะในเมื่อลูกค้าบอกพี่เก่งว่าไม่ได้ทำธุรกิจนะคะลูกค้าก็ให้เหตุผลว่าเงินด้านขาเข้านะคะขาเข้าที่มีการฝากเข้าบัญชีเนี่ยก็เป็นเงินของตัวเขาเองเนี่ยเป็นเงินจากที่คุณพ่อให้มาบ้างคุณแม่ให้มาบ้างแล้วเงินตัวเองก็เอาไปฝากในธนาคารนะคะส่วนด้านเงินขาออกเนี่ยค่ะก็เป็นการเอาเงินเนี่ยออกไปผ่อนบ้านไปผ่อนรถนะคะไปซื้อของส่วนตัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่างๆพี่เก่งก็เลยอธิบายลูกค้าไปแบบนี้นะคะเคสนี้ว่าการที่เราจะเป็นรูปบริษัทแล้วเรามีการเปิดบัญชีธนาคารนะคะบัญชีธนาคารของเรานะคะในนามบริษัทต้องเอาไว้สำหรับการ ทำธุรกิจของเรานะคะที่เป็นเรื่องของการขายสินค้าหรือว่าการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆการซื้อทรัพย์สินหรือเอาเป็นเรื่องของการเดินบัญชีที่เกี่ยวข้องกับรูปของบริษัทนะคะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราไม่สามารถจะเอาบัญชีของบริษัทเนี่ยไปเอาเงินส่วนตัววิ่งเข้าวิ่งออกได้นะคะเพราะเนื่องจากว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับกิจการทีนี้เคสเนี่ยลูกค้าก็เลยถามว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะพี่เก่งได้มีการถามลูกค้านิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเอาเงินของตัวเองมาวิ่งเข้าวิ่งออกในบัญชีของบริษัทนะคะลูกค้าให้คำตอบแบบนี้ค่ะว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนเขานะคะให้ข้อมูลว่าควรทำบัญชี statement ของบริษัทให้มีการวิ่งเข้าวิ่งออกบ้างนะคะเพื่อเอา statement นะคะไปขอสินเชื่อแบงค์ได้นะคะเผื่อกรณีที่อนาคตจะไปขอเงินกู้จากธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจอันนี้ค่ะพี่เก่งก็อธิบายลูกค้าว่ามันไม่ใช่นะคะอันนี้เหตุผลข้อนี้ไม่ใช่เลยเนื่องจากว่าการที่เรามีเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะนั่นหมายความว่าเป็นเงินรายได้หรือว่าเป็นเงินที่กรรมการเอามาให้บริษัทยืมนะคะหรือว่าเป็นการกู้เงินยืมมาจากข้างนอกเนี้ยค่ะเป็นสาเหตุของการที่เป็นเงินเข้าบัญชีได้นะคะแต่ขาฝั่งออกของบัญชีบริษัทนะคะต้องเป็นการหนึ่งนะคะออกไปเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายบริษัทการไปซื้อทรัพย์สินการออกไปเรื่องของทำธุรกิจของเราที่มันเกี่ยวข้องกับงานเราจริงๆถ้าเอาเงินของตัวเองมาผ่านบัญชีอย่างนี้ไม่ได้นะคะเก่งก็อธิบายลูกค้าเคสนี้ไปอย่างนี้ค่ะว่าถ้าจะเอา statement ของบริษัทนะคะมาเพื่อจะปิดงบการเงินอันนี้มีความเสี่ยงนะคะความเสี่ยงเนื่องจากว่าทางขั้นทั้งหมดเนี่ยจะต้องบันทึกบัญชีเป็นกรรมการเอาเงินมาวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยยอดคงเหลือก็ต้องเป็นพักไว้ที่บัญชีกรรมการด้วยซึ่งเคสนี้ค่ะจริงๆก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการบันทึกบัญชีด้วยนะคะผู้สอบบัญชีอาจจะลงความเห็นว่าไม่สามารถตรวจสอบบัญชีธนาคารนี้ได้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องแจ้งลูกค้าไว้ทีนี้ค่ะพอมาถึงเรื่องของประเด็นปิดงบปี63นะคะพี่เก่งก็โอเคก็ทำงานให้น้องรายนี้ค่ะพี่เก่งก็ตัดสินใจว่าโอเคก็ช่วยน้องนะคะเพื่อจะปิดงบปี63ได้แต่ว่าก็ต้องบอกน้องว่ามีประเด็นความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างนะคะเคสของน้องเคสนี้ค่ะก็มีการแก้ไขหลายเรื่องนะคะหนึ่งในเรื่องของตัวภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะน้องคนนี้ค่ะได้มีการจดทะเบียนเข้าแวตตั้งแต่เมื่อตอนที่จดจัดตั้งบริษัทแล้วก็ไม่เคยได้ยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มเลยนะคะภพ30ไม่เคยยื่นตรงนี้ค่ะก็จะมีการทำภพ30ยื่นย้อนหลังไปตั้งแต่ตอนที่จดเข้าแวตจนถึงปัจจุบันตรงนี้ค่ะก็จะมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มเดือนละ500บาทนะคะในเรื่องของเบี้ยปรับเรื่องแวตเนี่ยค่ะก็จะมีอายุความ1ปีก็คือส่วนที่เกิน1ปีแล้วก็จะไม่มีค่าปรับนะคะค่าปรับแบบของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะถ้าเราไม่ได้นำส่งแบบภพ30เลยนะคะจะมีค่าปรับ500บาทส่วนที่เกิน1ปีไปแล้วไม่มีค่าปรับนะคะนั่นหมายความว่าเคสนี้น้องคนนี้ก็จะมีค่าปรับสรรพากรในเรื่องของการไม่ได้ยื่นภพ30ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือ12เดือนนะคะ12เดือนคูณเดือนละ500บาทก็จะมีค่าปรับที่มูลค่าที่ 6,000 บาทซึ่งน้องเองก็อันนี้เก่งก็แจ้งน้องไปแล้วค่ะว่าต้องเตรียมเงิน 6,000 บาทเพื่อเอาไว้จ่ายค่าปรับแบบนะคะส่วนอีกเรื่องนึงคือเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของงบผู้สอบบัญชีของรอบปี63นะคะอย่างที่เมื่อกี้พี่เก่งได้เล่าให้ฟังว่ามีการเอาบัญชีส่วนตัวไปวิ่งเข้าในบัญชีบริษัทนะคะอันนี้ก็มีประเด็นความเสี่ยงที่ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปิดงบรอบปี63ได้ค่ะแต่ว่าก็อาจจะทำให้เรื่องของผู้สอบที่อาจจะมีเรื่องของการ ลงความเห็นในหน้ารายงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ ว่าไม่สามารถตรวจสอบบัญชีธนาคารได้นะคะ ว่าไม่มีที่มาที่ไปของตัวเงินนะคะ เคสแบบนี้ค่ะพี่เก่งก็อยากจะฝากพวกเราไว้นะคะ ว่าในประเด็นที่เราเปิดบริษัทกันแล้วนะคะเราก็ยังไม่ทำธุรกิจห้ามพวกเรานะคะ ห้ามพวกเราที่จะเอาเงินส่วนตัวไปวิ่งเข้าวิ่งออกในบัญชีบริษัทเลยนะคะเพราะจากนี้ค่ะนักบัญชีเองก็จะลงบันทึกบัญชีไม่ได้ แล้วก็ไม่มีหลักฐานในการที่จะพิสูจน์ว่าเงินเข้ามาจากไหนเงินออกมาจากอะไรนะคะมันไม่สามารถที่จะมีหลักฐานในการบันทึกบัญชีก็ทำให้คนทำบัญชีก็มีความเสี่ยงนะคะ ผู้สอบบัญชีก็มีความเสี่ยง แล้วก็ตัวเจ้าของธุรกิจเองก็มีความเสี่ยงด้วย เคสเนี้ยค่ะพี่เก่งก็ได้ให้น้องหยุดการเดินบัญชีของตั้งแต่เดือน 5 นะคะก็ให้หยุดการเดินบัญชีในฝั่งบริษัททั้งหมดเลยนะคะ ห้ามเอาเงินเข้าเงินออกและก็ในส่วนของปี 64 ที่ผ่านมา 5 เดือนนะคะก็ต้องแก้ไขกันต่อนะคะ ว่าจะทำกันต่อยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะเคสแบบนี้ค่ะพี่เก่งก็อยากจะเล่าสู่พวกเราฟังเพื่อจะเป็น case study นะคะเผื่อพวกเรามีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้จะได้แก้ไขปรับปรุงกันได้นะคะโอเคค่ะพี่เก่งก็ขอจบคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ